สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราไปได้มังคุดมานะคะทุกคน เขาเรียกว่าราชินีผลไม้ ส่วนราชาก็คือทุเรียนนะคะทุกคนนี่อันนี้เราไปได้มาในราคาโลละ ห้าสิบห้า บาทค่ะทุกคน คือเจ้าอื่นอ่ะเออราคาแรงมากๆเลย คือตอนนี้ราคามังคุดแรงมากคืออยู่ในราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเลยนะทุกคน แต่อันนี้เราได้มาในราคา ห้าสิบห้า บาท ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในราคาที่ถูกหรือว่าแพงนะ ณ ตอนนี้นะคะทุกคน อ่ะ เรามาชิมกันดีกว่า และวิธีการแกะมังคุดนะคะทุกคน นี่เขาเขามีแบบนี้ใช่ไหมปุ่มๆแล้วนี่ แล้วเราก็เอามือกดลงไปให้มันบุ๋ม แล้วเราก็จะได้เนื้อมังคุดแบบนี้ คือส่วนตัวจะชอบลูกเล็กมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยลูกนี้แอบเน่าอะค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเรากินที่ไม่เน่า เอาลูกนี้ดีกว่า ทุกคนใช้มือกดนะคะ กดเข้าไปตรงกลางนิ้วโป้งกดเข้าไป มันจะแกะออกมาง่ายมากแล้วก็ นี่ค่ะทุกคน ทำไมมันไม่ร่อนออกจากเปลือก